รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แม่
โอ้โหอยากจะลองเล่นดูบ้างนะพี่ฝันท่าทางจะสนุกนะเออ
อุ้ยเล่นได้หมดครับต้องบอกครับว่าเจ้าตัว Lop Step เนี่ยครับ Balance Scooter เนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
นอกจากเล่นได้นะครับ แต่มันมีอรรถประโยชน์จริง
อืม
ๆ ก็คือนะครับเขาจะเอาไว้ใช้ในตามพวกโรงงาน
อ๋อ
นะครับ เดินทางพอโรงงานเนี่ยมันมีระยะทางไกล
ค่ะ แล้วช่องมันก็แคบๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
หน้าช่องมันแคบๆไอ้เจ้าเนี่ยนะครับมันมีระยะแค่ตัวเราไงมันเหมือนคนเดินอ่ะแต่มันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างเร็ว
ค่ะ เหมือนเวลาไปเช็คสต็อกสินค้าตามห้างอะไรแบบนี้อืม
นั่นแหละนะครับผม นะครับและอีกอันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พวกคฤหาสน์
ค่ะ
นะครับ
ทำไมคะ
ก็ บ้านใหญ่มากไง
อ๋
นะครับ ก็สามารถที่จะเคลื่อนไปตามมุมบ้านต่างๆได้
อ สงสัยบ้านฟางคงใช้ไม่ได้ค่ะอันนี้ <laughs> ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ
เอา บ้านพี่ก็ใช้ไม่ได้บ้านพี่ทาวน์เฮาส์
เดินก็ถึงแล้ว
ตีตั้งเตยังไม่พอเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูครับผมเขาเรียกว่าช่วง Big Train
อ่ะฮะ ช่วง Big Train เออมีอะไรคะช่วง Big Train ช่วงนี้
เจ้าช่วง Big Train เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าครับคราวนี้แปลกครับ
ค่ะแปลกยังไงเอ่ย
มันเป็นเทรนการกินครับ
ของอร่อยเหรอ
ของอร่อย
เออ
วันนี้ครับใหม่ M&M Speed นะครับ
คืออะไรคะ
ครับผมเพื่อนในนนทบุรีเนี่ย
เออ
เขาพาไปกินขนมหวานเมืองนนท์
โอ้โหย ได้ยินแค่ชื่อแล้วฟังก็อยากทานแล้วเนี่ย
เป็นเทรนการกินบ้างละ
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า มีอะไรในเมืองนนท์ที่อร่อยอร่อยหวานหวานได้กินกันบ้าง
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสัดีครับ
บ
ช่วง Big Trend ในวันนี้ครับ
ครับผม
ผมไม่ได้พาไปดูเรื่องรถละผมเบื่อแล้วจะมาหาของกินมั่ง อยู่ที่จังหวัดนนท์พี่ฝัน
แล้วจริงๆเวลานัดก็ดูฟ้าดูฝนบ้างนะ
แหมจังหวัดนนท์ช่วงนี้ฝนตกทุกวันครับอากาศอุดมสมบูรณ์พี่
นะฮะ นะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน M&M Speed Pie ครับ แถวย่านพระราม 5 ถนนนครอินทร์นี่เอง
อืม ครับผม
ร้านชื่อดังของน้องใหม่เขา
ครับผมอ๋อ
<laughs> ขอย้ายช่วง
ย้ายช่วงเลย
อ๋อย้ายช่วงเลย
ย้ายเพื่อมาชิม
โอ้โห
โดยเฉพาะ
ไม่ช้อยไม่ต้องมาลำ
ไม่ลำเดี๋ยวลำเอง
เนอะ
เอาเป็นว่าจังหวัดนนท์เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างน้องใหม่ในฐานะที่เป็นคนนนท์ 100% เลย
เอาอย่างนี้พี่ผมเห็นพี่เนี่ยหุ่นอย่างนี้
แหมน้อยนะเราอะ
อืม
ต้องของหวาน
ครับของหวานเลย
นะฮะ
ชอบไหมพี่ชอบของหวานไหมครับ
โอเคเลยเอ้ยเดี๋ยวใหม่พาพี่ต้นกับพี่ฝัน
ได้ ได้ครับพี่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาผู้ชมแล้วก็พี่ต้นพี่ฝันไปชิมกัน
ไปลองชิมกันดู
ครับ
ว่าของขนมจังหวัดนนท์อ่ะอร่อยแค่ไหน
เออ
ตอนนี้เราอยู่ถนนเอ๊ะข้างหน้าจะเป็นเลี้ยวซ้ายนนทบุรีตรงไปแครายเลี้ยวขวาไปวงสว่างเราคืออยู่ถนนนครอินทร์
ใช่ครับ
แล้วเราไปไหน
เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เราเลี้ยวซ้ายเข้าถนนนนทบุรีนนทบุรี
ใช่ เลี้ยวซ้ายตรงแยกบิ๊กซีติวานนท์นะพี่เห็นไหมป้ายบิ๊กซีตัวเบ้อเร่อเลย
อ๋อ แต่ไม่ต้องห่วงครับคนขับเราก็จังหวัดนนท์เหมือนกัน ใช่ไหมครับพี่ฝัน
แต่เพิ่งมาอยู่
อ๋อ
The words I wanna say today, those words were always beating in my head. I used to whisper them at night in bed, and when alone I didn't try to hide. Those magic words
ไปมาถึงแล้วน้อง
ใช่แล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ใจกลางตลาดเมืองนนท์แล้ว
คอนเซ็ปต์
ตามคอนเซ็ปต์ที่ผมว่า เพิ่มของหวานเพิ่มน้ำตาลให้เส้นเลือดซะหน่อย
กับขนมเมืองนนท์
โอ้ยจะขึ้น
โอ้โหเดินชนกันปุ้งปังปุ้งปัง
เนื้อที่มันน้อยหรือตัวเราใหญ่
อ่ะน้องไอ้น้องไอ้
ร้านแรกชื่ออะไร
อ่ะ
ชื่อร้านอะไรน้องไอ้
อ่ะ
ร้านแรกเป็นร้านข้าวเหนียวแม่สมใจ
อ่า
นะครับก็อยู่ที่ ในตลาดนนทบุรีเขาบอกว่ามันมีอะไรนะมีข้าวเหนียวมูนอร่อย
อ่า โอ
ใช่
้
อันดับต้นๆของเมืองนนทบุรี
เดี๋ยวมาคุยกันสวัสดี
คุณแนะนำชื่อหน่อย
เจ้าของร้านฮะ
ครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตุ๊กค่ะ
ชื่อตุ๊กนะครับเป็นอะไรกับคุณแม่สมใจครับ
ลูกสะใภ้ค่ะ
เป็นลูกสะใภ้นะฮะ
แล้วร้านนี้เปิดมานานยัง
มา
เปิดมา40กว่าปีแล้วค่ะ
40 ปี
40 ปี
แล้วว่ามีอะไรที่แบบเป็นไฮไลท์ของที่ร้านบ้างครับที่แบบคนมาซื้อเยอะมากเลยต่อวัน
ก็จะเป็นข้าวเหนียวมูนเนี่ยแหละค่ะ
ข้าวเหนียวมูนแต่ว่ามัน
มีอะไรบ้าง
แล้วก็ขนมไทย
มีอะไรหน้า
มีอะไรบ้างครับมีข้าวเหนียวมูนใส่หน้าอะไรบ้าง
ข้าวเหนียวมูนมีหน้าสังขยาปลาแห้งกุ้ง แล้วก็น้ำกะทิทุเรียน
น้ำกะทิทุเรียน
ค่ะ
แล้วก็เวลาในส่วนของที่เรียกว่าหน้ามะม่วงเนี่ยมีมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงด้วยใช่ไหม
Oh, when I was a little child,
โอ้ยพี่ใจเย็น
ไม่เอานะ
days were happy, free and wild. But when in love I
คืออย่างนี้ เครื่องอ่ะ มะนาวปลาแห้งที่ผมไม่เคยกินที่อื่นนะมันจะไม่มีแบบ เป็นชิ้นที่เป็นเหมือนเนื้อปลาครับ
เหมือนปลาโอ้โหต้นเอ้ย
ต้องออกทีวีด้วยเนี่ย
เนื้อออกทีวีเดี๋ยวไม่เป็นไรอ่ะเขาให้มา
คือเรื่องของเรื่องคือ ข้าวเหนียวเนี่ยมันเป็นไฮไลท์อยู่แล้วนะครับเท่าที่เคยลองว่ามันเนี่ยมันนิ่มมากแต่แล้วปลาแห้งเนี่ยมันจะรู้สึกว่าชิ้นมันใหญ่มากเลย
อ่ะ
รสชาติเป็นไงพี่สังขยาเนื้อสังขยา
ลองดูบ้าง คือมันไม่หวานเกินมันกำลังพอดีกับความเค็มของข้าวเหนียวมูนนิดๆ
อร่อยจริง
ถึงแล้วนะครับเป็นร้าน ขนม ร้านขนมฝรั่งนะครับ
นะ
ชื่อร้านขนมฝรั่งแม่ไนท์นะครับผมนี่ก็เป็นของดีประจำเมืองนนท์อีกหนึ่งร้านนะครับ
อันนี้คือไม่ฝรั่งจ๋ามีความเป็นไทยอยู่บ้าง
ขาย
ไอ้นี่เขาเรียกขนมอะไรอ่ะ
บางคนเรียกขนมไข่นะ
เดี๋ยวเรา
บางคนเรียกขนมไข่
มาสอบถามแม่ค้าคนขายกันก่อนดีกว่าสวัสดีครับ
ใช่ไหม ครับสวัสดี
ชื่ออะไรครับป้าครับ
ชื่อแม่ไนท์ค่ะ
แม่ไนท์เลยโอ้นี่เจอตัวแม่
ของร้านเลย
เจอตัวแม่ไนท์จริงๆเลย
เขาเรียกขนมอะไรอะครับ
จริงๆก็ขนมฝรั่งหรือขนมไข่ก็ได้
แล้วราคาเป็นยังไงอะครับคุณป้า
ก็จะมีชิ้นใหญ่ชิ้นละ10 บาทค่ะ
อันนี้คือ10 บาท
ใช่ค่ะชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันเหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
เนื้อเดียวกัน
แล้วอันนี้ถุงเล็ก
อันนี้ถุงเล็กนี่ถุงละ20
20 บาทมีกี่อัน
13 ตัวค่ะ
มี13 อัน เดี๋ยวก่อนเลยอันดับแรกนะที่ผมบอกว่าความแตกต่างที่ผมเคยกินที่อื่นมาว่าทำไมที่นี่ถึงแปลกอันดับแรกเลย ผมจะไม่ค่อยชอบกินขนมอย่างนี้เนื่องจากพอเรากินแล้วมันจะติดคออันนี้ไม่ติดคอเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเนื้อแป้งมัน จะยุ่ยมากกว่าถ้าเป็นที่อื่นมันจะหยาบพอมันจะหยาบเสร็จแล้วมันจะติดคอพี่ฝัน
ใช่
แต่เนี่ยคือเนื้อแป้งจะยุ่ยนะสังเกตนะครับเนี่ยจะยุ่ยมากเลยแล้วก็ข้างนอกกรอบอย่างที่น้องใหม่ว่าไว้
ใช่ครับผม
ขอแวะก่อนครับ
ได้
หลังจากที่เรามาดูกันว่าเรามีร้านไหนบ้างนะอันนี้ผมขอเพิ่มเติมอันนี้ส่วนตัวเลย
ครับผม
คือขนมถุงซื้อกลับบ้าน เหรอไม่อ่ะแนะนำหน่อยชื่ออะไรครับพี่
อีค่ะ
พี่ขายมากี่ปีแล้วผมมากินนี่เป็น
35 ปีค่ะ
ผมมากินเนี่ย10 กว่าปีแล้วนะร้านเนี้ย
พี่ขาย2รุ่นแล้วค่ะ
2รุ่นแล้วตอนแรกๆขายถุงอะไรอยากรู้
6 สลึง
6 สลึงตอนนี้10 บาทแล้ว
10 บาท
แต่ว่าของมันขึ้นครับมีอะไรแนะนำบ้างครับ
ข้าวโพดต้นส่วนปลากิมกล้วยฟักทองถั่วดำปลากิมข้าวเหนียวลำไย
โอ้โห
เอาหมดเลย
เอาทุกอย่างเลย
เอาหมดเลยแต่ที่ผมชอบเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะบัวลอยกับข้าวเหนียวเปียกที่นี่อร่อยมากเนี่ย ดูดิ
ข้าวเหนียวเปียกลำไย
อร่อยมากๆท่านผู้ชม อ่ะหลังจากแวะมา3ร้านแล้วพี่รถก็ยังติดเหมือนเดิมจังหวัดนนท์
ฟ้ามืด
ฝน
ฝนจะตก
เรา
ถึงร้านสุดท้าย
ร้านสุดท้ายที่เป็นที่เราคุยกันไว้
ร้านใหญ่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าไม่มาถึงจังหวัดนนท์ถ้าไม่ใช่
ครับ
อันนี้ถือว่าไม่ถึง
ไม่ถึงเลย
ใช่
ร้านอะไร
ร้านนนท์เบเกอรี่ครับ
นี่อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้มองเห็นแล้วร้านไปเริ่มเลย
โอเค
ไป
เดี๋ยวเราตามมาดูกัน
แล้วเราก็มาถึงร้านนี้แล้วครับน้องใหม่
ตามที่ผมบอกอะ
นนท์เบเกอรี่
ถูกไหมถูก
ใช่ใช่
เห็นยัง
เห็นแล้วเยอะเยอะของกินน่ากินมากเลย
โอเค
ลองถามเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาของร้าน
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเบียร์ครับ
ชื่อพี่เบียร์พี่เบียร์ที่เนี่ยเห็นคนเยอะมากเลย
ครับ
อยู่เปิดมากี่ปีแล้วพี่
30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีแล้ว
ครับตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว
ตั้งแต่รุ่นแม่เลยแล้วก็มีอะไรที่มันเป็นแบบผมเลือกไม่ถูกอ่ะของมันเยอะจริงๆเลยแล้วพี่
แบบเลือกไฮไลท์สักสองอย่างที่แบบ
signature เลยนะ
มา
ที่เห็นแล้วแบบ
คนต้องกินเลย
ใช่ครับ
หมูสับไข่เค็ม
อันนี้ใช่ไหม
ขนมปัง
นี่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 คุณผู้ชม
ครับ
พี่ไข่นี่มันเป็นลูกเลยมั้งเนี่ย
อ๋อครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
นี่แค่ครึ่งลูกแล้ว
ครึ่งใบ
เดี๋ยวผมอยากรู้ ท่านผู้ชมคือไอ้อย่างเงี้ยมันมีขายก็จริงแต่ว่าราคาแพงไหมพี่อันเท่าไหร่
อันละ10 บาท
10 บาท10 บาทยังมีอยู่กับพี่นี่ผมตั้งไว้ว่าน่าจะประมาณสัก 35บาท
มีนะมีหลายอย่างด้วยนะที่เนี่ย10 บาทนะ
10 บาทนี่คือหลายอย่างด้วย
มีหลายอย่างเลย
10
แม่เขาบอกมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเอแคลร์ใช่ไหมครับที่นี่
เอแคลร์แต่วันนี้หมดไปแล้ว
โอ้โหเอเคขายหมดปกติเปิดตั้งแต่กี่โมงพี่
ครับ เปิด8 โมงเช้า
8 โมงเช้าแล้วปิดประมาณ
ปิด2 ทุ่ม
ปิด2 ทุ่ม
ฮะ
อ่ะพี่ต้นลอง
ขนม
ครับ
ชิมดูอันเนี้ย
ลองชิมไก่
ชิมอันนี้
signature เลย
กินไก่กินดูครับ
10 บาทอ่ะคุณผู้ชม
เสียงพี่เริ่มเหมือนนี่แล้วอ่ะ
เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อาจารย์ ใช่ใช่ใช่
อะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชม
อาจารย์ว่ากินกินเข้าไปเถอะ
ไม่รู้ใส่อะไรเข้ามาบ้าง อันดับแรกเลยดูสีสันก่อนเห็นไหม สดแบบไม่น่าเชื่อต้องเรียนบอกว่าที่เนี่ยเขามีตู้อบอยู่ข้างหลังร้านเนี่ยแล้วก็แบบของใหม่ทุกวัน ขอชิมก่อน อันดับแรกเอาพี่สารเป็นไงบ้าง
มีทั้งหมูสับ มีทั้งไส้กรอกมีทั้งไข่เค็ม ลงตัวมาก
แต่อย่างเงี้ยอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าไข่เค็มเนี่ยมันเป็นไฮไลท์ของขนมชิ้นนี้เลยเพราะว่ามันใหญ่มากกัดเข้าไปไม่กวงร้านอื่นนะกวงนี่เนื้อเน้นๆ
10 บาทคุ้มมาก คุ้มคุ้มคุ้ม
เนาะ อยากรู้ครับเมื่อกี้ลองชิมไปแล้วว่าอร่อยจริง ขนมปังนิ่มมากแต่อยากรู้ว่าพี่วันหนึ่งพี่ขายกี่อันอ่ะ
ถ้าหมูสับไข่เค็มวันหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็วันหนึ่งประมาณพัน
พัน
พัน
พันอัน
อย่างเดียวนะพี่อย่างเดียว
เดี๋ยว อย่างเดียวเอแคร์อีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่ผมอยากรู้เอแคร์
เอแคร์วันหนึ่งเยอะนะวันเอแคร์วันละ10,000 ลูก
โอ้โห
หมื่นลูก
หมื่นลูก ลูกกี่ตังค์อะพี่ลูกพี่ขายลูก2 บาทบวกกันเองครับรายได้พี่ก็เท่าไหร่นะครับ
หมูสับไข่เค็มร้านนี้เป็นไงครับ
อร่อยมากเลยครับ
ครับ ซื้อบ่อยไหมครับ
อ๋อมาซื้อบ่อยอยู่ครับผมนี่เกือบทุกวันเลยครับ
วันนี้ครับจบทริปแล้วสำหรับ Big Train ในวันนี้ครับพี่
อือฮึ
นี่ครับของใครเป็นของใครไม่รู้เนี่ยเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวตอนเลิกรายการนี่เคลียร์กันไม่ถูกเลยเนี่ย
ก็เป็นว่านะครับ ในทริปครั้งนี้เราก็ได้ทั้งหวานแล้วก็ได้ทั้งเรียกว่าอร่อยแบบชื่นใจนะครับก็ต้องขอบคุณน้องใหม่ด้วยที่พาเรามา
ท่องเมืองนนท์
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวโอกาสหน้าโอกาสหน้าถ้าแวะผ่านมาแถวนี้แวะมาเลยกิ๊กมาเลยเดี๋ยวพาไปของคาวของคาว
ชมของหวาน มาเลย โอ้โห นี่ขนาดขนมหวานนี่จุกแล้วเนี่ย
ของคาวของคาวงวดหน้าของคาว
คราวหน้าเป็นของคาวอ่ะนะครับแต่คงจะไม่ใช่อาทิตย์หน้านะ
ก็ ยังไม่ใช่ที่หน้า
เราต้องเป็นเกี่ยวกับเทรนอะไรต่างๆนะครับเพราะว่า Big Trend เราจะมีรูปแบบต่างๆที่เป็นเทรนการกินเทรนการแต่งตัวเทรนอะไรต่างๆการเล่นอะไรนะ
ส่วน ใช่ ส่วนอาทิตย์หน้าครับ Big Train จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวมาพบกันว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ
อ่า
สำหรับช่วง Big Train วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เราทั้งหมด 4 คนเลย
อ่า
Big ทั้งหมดเลย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับอ้าวของใครนะเฮ้ย
เอาอย่าเพิ่ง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 เนี่ยกินได้ไง
นี่นะ อันนี้
I'm in love, I survive, 'cause the language of love is alive.
โอ้โหอยากตามพี่น้องปอไปด้วยจังเลยเนี่ยพาไปทานขนมหวาน
เป็นไง ไม่ใช่พี่น้องปอ
ใครคะ
ดูให้ดีๆพี่ต้นเมทริก
พี่ต้นเหรอ อ๋อ
พี่น้องปอไม่ว่าง
พี่น้องปอไม่ว่างใช่ไหมคะอืม
ครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งครับคุณใหม่ M&M Speed
ค่ะ
นะครับที่พาพวกเราไปกินขนมหวานกินข้าวเหนียวมูน
อ่า
ใช่ไหมฮะมีอีกอันหนึงขนมฝรั่งโบราณ
ค่ะค่ะค่ะ
และอีกอันหนึงนะครับต้องบอกว่าถือว่าร้านเนี้ยเขารับความนิยม
อืม
ก็คือนนท์เบเกอรี่
โนฮิโนเบเกอรี่นี่ฟางเคยทานอยู่อร่อยมากโดยเฉพาะเอแคร์คุณผู้ชมอร่อยมากๆเลย
นะครับ ใช่อีกอันหนึงนะครับที่พี่ซื้อกลับบ้านไปเลย
ค่ะ
คือ เจ้าเขาเรียกว่าขนมหมูสับไข่เค็ม
เหรอ
อร่อยมาก
ยังไม่เคยทานเลย
10 บาท
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูพี่ต้นเนี่ยไปคว้าอะไรมาไม่รู้ครับเขาบอกว่าเป็นเค้ก
อ่าฮะ
butter
อ่าฮะ
กลิ่นทุเรียน
โอ้ยช่วงนี้ทุเรียนกำลังมาค่ะช่วงหน้านี้
โอเคนะครับก็ต้องบอกว่า
ค่ะใครที่อยากจะลองชิมลองทานก็ไปทานกันได้นะคะร้านนนท์เบเกอรี่ก็อยู่แถวท่าน้ำนนท์ใกล้ๆนี่เอง
ร้านพอทั้งหมดเนี่ยอยู่ในตลาดท่าน้ำนนท์หมดเลย
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ก็คือถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับของรายการนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็คงขอฝากไว้ให้ติดตามรายการย้อนหลังได้ที่นะครับ
Facebook นะคะทาง Facebook ได้ค่ะเข้าไป search หากันได้นะคะพิมพ์ว่า Big Boy TV นะคะเข้าไปกดไลค์ในนั้นก็จะมีการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรายการของเรารวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยฝากกันด้วยใน Facebook
ส่วนใน YouTube นะครับก็เป็นชื่อว่ารายการ
ค่ะ
BigBoyTV เซิร์ชเข้าไปดูรายการย้อนหลังได้เลยครับ
ใช่ค่ะนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วโหยต้องรีบไปท่าน้ำนนท์แล้วแหละอยากลองชิมขนมดูบ้าง
นะครับผม อร่อย
นะคะนี่หมดเวลาของรายการ
ครับผม
Big Boy TV แล้วนะคะฟาร์มพี่ฝันทีมงานลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเดือนกันยายนนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Thailand Auto Decor ครั้งที่ 4 งานรวมพลคนรักรถยนต์ พร้อมตื่นเต้นเร้าใจกับการแข่งขันบางกอกจิมคาน่า ครั้งแรกยิ่งใหญ่กลางใจเมือง อย่าพลาด 19-28 กันยายนนี้ที่ G-Land The Grand พระราม 9